สัปดาห์นี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์คันนี้ครับ Hyundai Palisade จะเป็น Hyundai Palisade รุ่นไหนอย่างไรติดตามชมครับ อัตราเร่งแน่นอนล่ะครับ น้ำหนักตัวรถ 2 ตัน อัตราเร่งจะให้หวือหวาจี๊ดจ๊าดไม่ได้ บวกกับความเป็นรถรูปทรงนี้ แต่ก็ไม่ได้อึดอัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับได้สบายๆขับในเมืองขับเดินทางขับสบายๆโดยปกติเวลาราคาต่างกันอย่างเงี้ยผมมักจะแนะนำให้ซื้อตัวราคาถูกไว้ก่อน ด้วย ข้ออ้างของผมก็คือเอาเงินส่วนต่างนะมาเติมน้ำมันดีกว่า แต่สำหรับ Hyundai Palisade นั้น ถ้าเป็นผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมจะซื้อตัว Prestige แพงกว่าตัว Exclusive อยู่ 200,000 แต่ผมคิดว่าคุ้ม ท่านผู้ชมครับ นี่คือรถยนต์ Hyundai Palisade Prestige Hyundai Palisade นั้นเป็นรถยนต์แบบตรวจการอเนกประสงค์หรือว่าเป็นรถ SUV นั่นเองนะครับ ข้อมูลทางเทคนิคเขาบอกว่าใช้เครื่องยนต์รหัส D4HB เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง เพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ 4 วาล์วต่อสูบ ก็คือ Double Overhead Camshaft 16 วาล์วมีเทอร์โบแปรผันมาช่วยปรับอัดอากาศด้วยนะครับ แล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์มาทำงานช่วยลดความร้อนของอากาศ กำลังสูงสุดก็คือ 197 แรงม้า เมื่อทำงานที่ 3,800 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดก็ 440 นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ 1,750 ไปจนถึง 2,750 รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดในสมุดคู่มือบอกว่า 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 8 จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ 8 สปีด ผมก็ ติดเครื่องยนต์ CRDI Common Rail Direct Injection ในรหัส D4HB บล็อกนี้ขึ้นมา เสียงเครื่องยนต์ดังทำงาน ถ้าตอนอยู่นอกรถก็พอได้ยินเสียงพอได้รับรู้นะครับ เข้ามาในรถก็เงียบ เข้ามานั่งแล้วรู้สึกกว้างขวางมากนะครับ ทั้งๆที่เป็นรถที่ความยาวไม่ถึง 5 เมตรดี แต่ความกว้าง 1,975 มิลลิเมตรนั้นทำให้ออกแบบบวกกับความที่ใช้โทนสีเทา ก็เลยรู้สึกว่าห้องโดยสารกว้างขวางมาก คอนโซลกลางนี่กว้างทีเดียว เบาะตอน 2 นั้นนั่งสบายแน่นอน เพราะว่าเป็น Captain Seat ก็นั่งสบายแยกของใครของมันปรับเองได้ เครื่องยนต์ตัวนี้อัตราเร่งแน่นอนละครับ น้ำหนักตัวรถ 2 ตันนะฮะ 197 แรงม้า อัตราเร่งจะให้หวือหวาจี๊ดจ๊าดไม่ได้ บวกกับความเป็นรถรูปทรงนี้ แต่ก็ไม่ได้อึดอัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอัตราเร่งที่ใช้งานได้กดคันเร่งไปเสียงเครื่องยนต์ครางฮืดขึ้นมา แล้วก็เดินหน้าพุ่งออกไปเฉยๆ ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับได้ สบายๆขับในเมืองขับเดินทางขับสบายๆอย่าไปคิดว่าจะต้องเอาอารมณ์สปอร์ตกระชากกระชั้นอะไร เป็นรถที่เอาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันใช้เดินทางสบายๆเป็นรถที่ขับง่ายนั่งสบายคันหนึ่งครับ นี่คือรถยนต์ Hyundai Palisade Prestige Hyundai Palisade นั้นเป็นรถยนต์แบบ SUV เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ของ Hyundai มีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันครับ นี่คือรุ่นท็อปสุด Prestige All Wheel Drive ราคาที่เขาตั้งไว้คือ 2,499,000 บาท อีกรุ่นหนึ่งนั้นเป็น Hyundai Palisade Exclusive ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคา 2,299,000 บาท พูดง่ายๆต่างกันอยู่ 200,000 ต่างกัน 200,000 เนี่ยถ้าเป็นผมตัดสินใจซื้อเอากันตรงๆเลยนะ ผมซื้อรุ่นนี้ครับ All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อ เพราะว่านอกจากออปชั่น นอกจากระบบขับเคลื่อนอะไรแล้ว มันได้เพิ่มมาคุ้มกับเงิน 200,000 โดยปกติเวลาราคาต่างกันอย่างเงี้ยผมมักจะแนะนำให้ซื้อตัวราคาถูกไว้ก่อน ด้วยข้ออ้างของผมก็คือเอาเงินส่วนต่างนะมาเติมน้ำมันดีกว่า แต่สำหรับ Hyundai Palisade นั้น ถ้าเป็นผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมจะซื้อตัว Prestige แพงกว่าตัว Exclusive อยู่ 200,000 แต่ผมคิดว่าคุ้ม รูปร่างหน้าตานะครับ กระจังหน้าเนี่ย รวมทั้งโลโก้ด้วย Hyundai เขาบอกนี่เป็นแบบ Dark Metallic Chrome นะครับ ก็คือสีดำเงาวาวว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ไฟทั้งหมดไฟหน้าไฟหลังไฟเลี้ยวไฟ Daytime Running เป็น LED ทั้งคัน มีซันรูฟอยู่ด้านบนหลังคาเป็นซันรูฟ2ท่อน จริง ๆ แล้วจากที่ขับมากับราคาที่ตั้งเนี่ย ถ้าเป็นแต่ก่อนผมก็ว่าสมน้ำสมเนื้อล่ะ แต่สิ่งสำคัญที่ในมุมมองของผมก็คือ ต้องไม่ลืมว่าฮุนไดเข้ามาในตลาดประเทศไทยคราวนี้พูดง่ายๆ คือบริษัทแม่ฮุนไดจากเกาหลีเข้ามาเอง มาเซตทีมทำการตลาดเองทำการขายเอง แต่ดูจากตัวเลขยอดขายดูจากประชากรรถที่วิ่งบนท้องถนนแล้วผมว่ามันเหมือนกับเอาทัพหลวงลงมาลุยศึก แต่มองเห็นผลน้อยเหลือเกิน มันจะเป็นปัญหาที่อะไรนั้น ผมว่าฮุนไดคงจะต้องไปค้นคว้าหาสาเหตุ เพื่อแก้ไขให้ได้ แม่ทัพทัพหลวงฮุนไดจากเกาหลีลงมาเองคราวนี้ ยอดขายยังไม่ดีกว่าเมื่อครั้งที่โซจิตทำตลาดในประเทศไทยด้วยซ้ำน่าเสียดายครับสำหรับรถที่ขับง่ายๆขับสนุกฮุนได Palisade Prestige คันนี้ในความคิดเห็นของผมสรุปง่ายๆ เป็นรถที่ขับง่าย นั่งสบาย ขับสนุก แต่อย่าไปคิดว่าขับสนุกแบบ all wheel drive แบบ off road นะครับ feeling มันคนละอย่างกัน ถ้าเป็น all wheel drive off road จริง ๆ อย่างนั้นเนี่ย ช่วงล่างจะต้องเซ็ตให้มัน firm ให้มันแน่นกว่านี้หน่อย แต่ว่าสำหรับการวิ่งบนท้องถนนการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป ผมถือว่าสอบผ่านครับ